งานเข้าช่างเหลาแล้วครับ อยู่คนเดียวแล้ว <laughs> สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เบกดัมซิ่งครับผม เหลืออีกหนึ่งแผลครับ งานเข้าแล้วครับพี่น้อง ทีมงานหนีพี่เหลาหมดแล้ว <laughs> ใช่ไหมพี่เหลา เหลือพี่เหลาคนเดียวแล้วตอนเนี้ย ทีมงานหนีพี่เหลาครับ ทีมงานไปวิ่งดินแล้ว ตอนเที่ยงครับ น้องนนท์กับเสี่ยบอยไปวิ่งดินนะครับ ตอนนี้เหลืออาจารย์เหลาอยู่คนเดียวแล้ว โอ้ นี่ครับ เหลือข้างนี้ข้างเดียวก็จบแล้วครับ เย่เป็นยังไงพี่ ฮะ คือร้องเย่เย่เย่ แป๊บหนึ่ง ช่างเรา โดนทีมงานทิ้ง ทีมงานหนีไปวิ่งดินแล้ว ดูพี่เหลาตรงเนี้ย เออขัดสมาธิเลย นี่ครับมันห่างครับก็ต้องเอาเหล็กอุดนี้แหละ เราก็อยู่เป็นเพื่อนพี่เหลาครับ พี่เหลาโดนทีมงานทิ้งแล้วครับ ทีมงานหนีแล้ว เลยต้องอยู่คนเดียวครับ
อยู่คนเดียวให้ชินก่อน
<laughs> อยู่คนเดียวยังไม่ชินบอก
อยู่คนเดียวให้ชินก่อน
เออ ก็ เสี่ยบอยกับน้องนนท์ก็ไปวิ่งดินครับ ไม่รู้ไปวิ่งอยู่ที่ไหนนะ เพิ่งไปเมื่อกี้ครับ ไปกับเสี่ยตินครับผม งานด่วนงานด่วน เมื่อกี้ผมช่วยพี่เหลาเชื่อม2แผลครับ ลองครับ นี่รับประกัน1วันใช่ไหม
รับประกันยันลูกบวชครับ
รับประกันยันลูกบวชครับ ใครมีลูกชายก็คอยดูครับว่าอันนี้จะหลุดไหม <laughs> ใช่ไหมพี่เหลา ห่างก็ต้องเอาเหล็กอุดครับ เชื่อมติดใส่ฟันเลยครับ อ๋อถ้าจะกลับมาใส่ฟันก็ถอดฟันออกเลยใช่ไหมพี่เหลา
ฟันใหม่เสร็จเลย
เอาฟันใหม่ใส่เลยเนาะ ถอดอันเก่าออกถอดตัวนี้ออกครับแล้วก็เอาฟันใหม่มาใส่แค่นั้นเอง ฝีมืออยู่เลยครับช่างเหลาครับ หรือว่าเหลาน้อย ลวดก็ใช้ 3.6 มิลใช่ไหม
3.2
3.2 มิลครับ รับประกันยันลูกบวช กูใส่ปีกด้วยเหรอ ใส่ปีกด้วยเหรอ น่าจะใส่แล้วดูทรงนี่ เอาปีกมาแล้ว เจ้าส้มลายครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่เหลา2คนครับทีมงานก็ไปวิ่งดิน <coughs> เสียตินพาไปแล้วครับ แต่ไม่รู้ว่าไปวิ่งที่ไหน ไม่รู้กี่เที่ยวครับ ไม่มีอันไหนที่พี่เราจะทำไม่ได้ครับทำได้ทุกอย่างครับ ขอให้บอกครับผม พี่เราบอกคิดถึงอาจารย์ชูแล้ว อาจารย์ชูเมื่อไรจะมาพี่เราคิดถึง <laughs> ได้ยังได้ยัง
อะไร
<laughs> เกตอะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอ้ พี่เหลาบอกว่าเกตอะไรก็ไม่รู้ สวยจริงๆ
สวย
โอเคครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ